เวลาของหัวหน้าช่างในครั้งที่สองค่ะ ในกรณีที่พนักงานช่างอะค่ะ เจองานซ่อมเพิ่มเติมระหว่างซ่อมอะค่ะ หัวหน้าช่างเมื่อเราไปตรวจสอบแล้วลูกค้ายืนยันว่าจะซ่อมตัวที่เราเจอเพิ่มเติมอะค่ะ เราจะต้องมีการมาขยายเวลา และบางทีนะคะอาจจะเกิดจากเกิดข้อที่เราจะต้องจำเป็นต้องย้ายช่องซ่อม เรามาดูวิธีการกันค่ะว่าเราจะประเมินเวลาครั้งที่สองกับย้ายช่องซ่อมด้วยในกรณีที่ช่องซ่อมนั้นจะมีในเวลาถัดไปค่ะจะมีรถนัดหมายที่รออยู่แล้วค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มประเมินเวลากันครั้งที่สองเลยค่ะโอเคเราก็เข้ามาในตัว Q Control เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็มาเลือกแท็บเมนูเป็นในแท็บเมนูประเมินเวลาเรากดเข้าไปเลยค่ะโอเคเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็มาเลือกรถที่เราต้องจะต้องการประเมินเวลารอบที่สองค่ะอย่างในนี้ก็จะเป็นตัวตัวอย่างเป็นกกหนึ่งสองสามสี่ค่ะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่มประเมินเวลา หรือว่าเราจะมาลงประเมินเวลาในตัวนี้ก็ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวจูนจะกดจากปุ่มตัวนี้ไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าครั้งการการประเมินเวลานี้ก็จะเป็นครั้งที่สองอ่ะในการมันก็เวลาเริ่มซ่อมกับเวลาซ่อมเสร็จตัวนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการประเมินครั้งแรกที่หัวหน้าช่างประเมิน แต่หัวหน้าช่างไม่สามารถมาประเมินเวลาเริ่มซ่อมได้แล้ว เราสามารถทำได้แค่ขยายเวลาซ่อมเสร็จค่ะ จากบ่ายสองสิบห้าอาจจะเลื่อนเป็นถึงบ่ายสามแล้วก็กดเนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การประเมินเวลาล่วงหน้าเราจะต้องทำก่อน สามสิบ นาทีค่ะ อันนี้แสดงว่าไม่ได้เราก็เลื่อนจากบ่ายสามเป็นบ่ายสามครึ่งบ่ายสามสี่สิบห้าโอเค แต่ข้อแตกต่างการประเมินเวลาครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง พี่ๆสังเกตตรงที่หมายเหตุตัวนี้ค่ะ ถ้าการประเมินเวลาครั้งที่หนึ่งนะคะ จะไม่ต้องใส่หมายเหตุ แต่ถ้าเกิดว่ามาประเมินเวลาครั้งที่สองเนี่ยค่ะ มันจะต้องให้ระบุหมายเหตุก่อนที่เราจะบันทึกทุกครั้งนะคะอย่างนี้มีงานเพิ่มเติมมีงานเพิ่มเติม เมื่อเราระบุหมายเหตุแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อเราบันทึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ปุ่มตัวสีส้มนี้หายไปก่อน แล้วแท็บข้อมูลตัวนี้ค่ะ แท็บเวลาตัวนี้มันก็จะเพิ่มเป็นแท็บที่สอง แล้วมันก็จะมีระบุหมายเหตุมาด้วยว่าทำไมเราถึงมีการประเมินเวลาครั้งที่สอง จากการประเมินเวลาเสร็จแล้ว แล้วเราจำเป็นจะต้องย้ายช่องซ่อมด้วย เนื่องจากว่าคันที่เราประเมินเวลาไว้อะค่ะ แล้วบังเอิญว่าช่องซ่อมนั้นต่อไปจะต้องมีรถที่นัดหมายที่จะเข้าซ่อมในเวลานั้นพอดี เราก็ต้องมีการมาทำย้ายช่องซ่อม โดยที่เรากดตรงที่ปุ่มย้ายช่องซ่อมตัวนี้ค่ะ หรือเราจะสามารถมาย้ายช่องซ่อมในหน้าประวัติการย้ายช่องซ่อมด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวจุนก็กดย้ายช่องซ่อมไปเลย เมื่อเรามาที่ในหน้าย้ายช่องซ่อมแล้วนะคะ ตัวนี้มันก็จะบอกว่าช่องซ่อมเดิมจริงๆอะค่ะของรถคันนี้อยู่ช่องซ่อมไหน และช่องซ่อมใหม่ค่ะจะเป็นช่องไหนสาเหตุที่ย้ายเพราะอะไร แต่ตัวนี้ค่ะเราสามารถมาดูตารางงานซ่อมได้ว่ามีคันมีช่องไหนบ้างที่ยังว่างอยู่ที่เรายังสามารถที่จะเอารถคันนี้ค่ะย้ายไปอยู่ช่องซ่อมนั้นได้บ้าง เราก็สามารถดูได้จากตารางตัวนี้ ตารางตัวนี้เราก็สามารถกดเข้าไปได้ หรือว่าเราสามารถเลื่อนได้นะคะ เราสามารถเลื่อนดูได้โอเค เมื่อเราเลื่อนดูแล้วเราเห็นแล้วว่าช่องมีช่องว่าง เราก็สามารถเลือกลูกศรช่องซ่อมใหม่ได้เลย แล้วก็สาเหตุที่ย้าย เมื่อเรากดเลือกช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดบันทึกค่ะ พอเรากดบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ในแท็บประวัติการย้ายช่องซ่อมมันก็จะโชว์มาว่าช่องซ่อมเดิมอะค่ะเป็นช่องไหน แล้วเราย้ายไปช่องช่องไหน แล้วก็สาเหตุที่ย้ายเพราะอะไรค่ะเมื่อเรากดย้อนกลับไป เมื่อเรากดย้อนกลับในหน้านี้ค่ะ มันก็จะโชว์เป็นการประเมินเวลาครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองไว้ให้เราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการประเมินเวลาครั้งที่สอง แล้วก็การที่เข้าไปย้ายช่องซ่อมในกรณีที่ช่องเดิมอะค่ะ มันติดงานอื่นหรือว่ามีรถคันอื่นที่รอ รอที่จะเข้าซ่อมในเวลาถัดไปนะคะ